สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของการเงิน การงานและความรักค่ะ ในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลค่ะ มีดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะ เป็นดาวประจำนะคะ ประจำตัวของชาวราศีตุลนะคะ ช่วงระยะเวลานี้โคจรไปอยู่ในภพพันธุ แล้วบังเอิญค่ะ ไปอยู่กับดาวพระเสาร์แน่นอนเลยนะคะ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะเขาเข้ามาอยู่ที่เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องภายในครอบครัว เป็นเวลานานแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ปี 63 ค่ะ แล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ยาวนานพอสมควรถึง 2 ปีครึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ที่ดาวพระศุกร์ซึ่งหมายตัวตนของชาวราศีตุลนั้นโคจรไปอยู่ในเรื่องของบ้านรถและก็ญาติผู้ใหญ่รวมไปถึงนะคะ ภายในครอบครัวนั่นเอง ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีตุลอาจจะเข้าไป แก้ปัญหาในเรื่องของบ้าน เรื่องของรถและก็เรื่องที่ยุ่งๆภายในครอบครัวของท่านนะคะ ซึ่งปัญหาตรงนี้มีมานานแล้วนะคะ อย่างที่จีราบอกตั้งแต่ต้นๆก็คือตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 มาแล้วนะคะ และดาวดวงนี้นะคะเขาไม่ได้หมายถึงตัวตนของชาวราศีตุลอย่างเดียวนะคะเขาหมายถึงตรงจุดนี้ด้วยค่ะมรณะนะคะมรณะก็คือการสูญสิ้นการสูญเสียการจากไปอย่างนี้นะคะ ก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถแล้วก็เรื่องของญาติผู้ใหญ่เรื่องภายในครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ ความหมายก็จะมาพูดรวมเลยนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีตุลอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัว อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบ้านเรื่องของรถ แล้วก็กำลังจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็จะเห็นได้ว่าประมาณปลายเดือนนะคะ ก็จะมีดาวพระพุธค่ะ โคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะในเมื่อถ้าดาวพระพุธโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้ ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุกับดาวพระศุกร์ก็แสดงว่าดาวพระพุธตรงนี้นะคะ ก็ยังมีแรงส่งเสริมให้ดาวพระศุกร์นะคะ หรือส่งเสริมชาวราศีตุลนะคะ ไปในทางที่ดีก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีนะคะคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูล ชาวราศีตุลอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านเคารพนับถือก็เป็นไปได้ค่ะ มาช่วยเจรจามาช่วยแก้ไขตรงจุดนี้แบบไม่คาดคิด เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงปลายๆของเดือนธันวาปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ท่านนับถือนะคะ มาคอยช่วยเหลือท่านในเรื่องตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยนะคะตรงจุดนี้ค่ะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่าการเงินของชาวราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอยาวไปเลยนะคะจนถึงประมาณวันที่15มกราคมปี65ค่ะแต่อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมดวงของแต่ละท่านไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวการเงินของท่านในดวงเดิมนั้นให้คุณหรือให้โทษกับท่านนะคะถ้าเขาไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศหรือไปเป็นนิจเป็นประก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลาที่Jirarบอกไปนั้นนะคะการเงินของท่านก็ออกไปตลอดเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะพยายามบริหารการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ไปให้ดีนะคะ ตรงจุดของการเงินนี้นะคะเราก็ขอพยากรณ์ในเรื่องความรักความผูกพันเลยนะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้ ก็หมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนด้วยถูกไหมคะ ในเมื่อดาวดวงนี้โคจรเข้ามาอยู่ในการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็อย่างที่Jirarบอกตั้งแต่ต้นถ้าพื้นดวงเดิมใครนะคะดาวอังคารดีเด่นนะส่งเสริมก็หมายถึงว่าช่วงนี้นะคะคู่ครองนะคะมีความขยันขันแข็งช่วยท่านในการที่จะมาบริหารเรื่องการเงินช่วยท่านในการหาเงินนั่นเองค่ะแต่ถ้าดาวพระอังคารดวงนี้นะคะในดวงของท่านไม่ได้ให้คุณแก่ท่านเลยก็หมายความว่าเขาอาจจะมาทำให้ท่านมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะทั้งที่ณช่วงระยะเวลานี้ท่านมีความขยันมุมานะมากๆในการหาเงินหาทองจะได้มาทางไหนท่านเอาหมดเลยนะคะจะด้วยความเหนื่อยยากลำบากอย่างไรท่านไม่เคยย่อท้อเลยเพื่อจะเอาเงินมา ในการใช้จ่ายภายในครอบครัวของท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างที่Jirarบอกนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะให้มีสติแล้วก็บริหารในเรื่องการเงินให้เป็นไปในทางที่ดีที่สุดนะคะ เราก็มาดูเรื่องการงานของชาวราศีตุลเลยนะคะก็คือตรงจุดนี้ค่ะจะมีดาวจันทร์นะคะเป็นดาวประจำเรือนซึ่งดาวจันทร์เขาจะโคจรเปลี่ยนย้ายราศีทุกๆ2วันครึ่งนะคะ ในภพการงานนะคะมีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะโคจรมาเล็งตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63แล้วนะคะเขาจะอยู่ตรงนี้ถึง2ปีครึ่งเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่5ธันวาคมไปจนถึงประมาณต้นปี66นั้นชาวราศีตุลค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานนะคะจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยมีความมุมานะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายงานที่เข้ามานะคะไม่ใช่เป็นงานที่ทำให้ท่านสบายเลยนะคะมีแต่ความลำบากมีแต่ความเหนื่อยแต่ถ้าท่านมีความขยันอดทนนะคะท่านก็สามารถที่จะ มีการงานที่รุ่งโรจน์และก็เจริญรุ่งเรืองได้เช่นเดียวกันนะคะและในช่วงนี้นะคะตรงจุดนี้นะคะก็มีดาวพระศุกร์ค่ะโคจรมาอยู่ด้วยดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นี่นะคะเป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะส่งผลนะคะมาถึงเรื่องการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะอาจจะได้งานที่ไม่ถูกจริตกับท่านบางท่านก็อาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับ ความสามารถของท่านหรือในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะงานบางท่านที่ได้รับนะคะอาจจะต้องโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนซึ่งก็ไม่ตรงกับความ ต้องการของท่านอีกเช่นเดียวกันนะคะก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ให้ชาวราศีตุลนะคะมีความอดทนอดกลั้นและก็พิจารณานะคะให้ดีๆนะคะในเรื่องของการเงินการงานแม้แต่ความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีตุลค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ชมควรเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางแล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ถ้าท่านชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ